สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนู พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ โดยมีโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้ค่ะโดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ขอบคุณมากนะคะในทุกๆกำลังใจแรงใจที่มีให้แก่กันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูใหม่นะคะ ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะ ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ยังมีเพื่อนๆถามมานะคะว่าเก๋ดูแบบศาสตร์โหราศาสตร์ไหนนะคะ อันนี้ของเก๋เป็นในช่องของเก๋เป็นโหราศาสตร์ไทยค่ะ และจริงๆถ้าคุณทราบลัคนาของคุณอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักเลยนะ แต่ถ้ายังไม่ทราบนะคะก็ เพราะว่าการที่จะหาลัคนาเนี่ยต้องมีเวลาเกิดที่แน่นอนเนาะแต่ถ้า บางท่านยังไม่ทราบก็ดูตามหลักราศีปกติได้เลยจ้า เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าในเดือนธันวาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวธนูบ้างนะคะ ด้วยการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ด้วยพลังงานของไพ่นะคะต้องบอกว่าเป็นเดือนธันวาคมเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการขยับขยายเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีธนูท่านใดคิดอยากจะทำอะไรไว้นะคะมีแพลนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆต้องบอกว่าดาวเดินดีส่งผลดีให้กับคุณถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการทำได้นะคะแต่ว่า ต้องเป็นเดือนคือต้องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปธันวาคมนี้เป็นต้นไปถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวธนูต้องขยันนะคะต้องสู้ต้องเหนื่อยแต่สิ่งที่ได้มาจะคุ้มกับสิ่งที่เรา ลงทุนลงแรงไปค่ะด้วยอิทธิพลของดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและก็ความรักนะคะแล้วก็ยังมีดาวศุกร์ด้วยค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะคะลาภผลความสำเร็จต่างๆแล้วก็ความรักด้วยถือว่าเดินดีส่งผลที่ดีนะคะมันก็ต้องบอกว่าในเดือน ธันวาคมนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับติดต่อประสานงานต่างๆนะคะถือว่าจะประสบความสำเร็จการที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจานะคะ เขาเรียกว่าการตลาดการขายต่างๆถือเป็นช่วงเวลาที่ดียิ่งคุณออกไปพบผู้คนพบเจอ connection ต่างๆจะส่งผลที่ดีให้กับคุณเป็นอย่างมากทีเดียวทีนี้ดาวพฤหัสนะคะโคจรไปอยู่ในภพการเงินค่ะก็ต้องบอกว่านะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะในเรื่องราวดีๆต่างๆได้นะคะ จะไปเจรจาอะไรนะคะหรือว่าเรื่องการลงทุนต่างๆถือว่าส่งผลที่ดีหลายท่านหลายคนอาจจะมีแผนเรื่องราวเกี่ยวกับการขยับขยายนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเรื่องราวของได้อยากจะไปซื้อรถใหม่นะคะบ้านใหม่นะคะหรือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อยากจะ เอาสิ่งที่เรามีไปขยับขยายต่อยอดความสำเร็จในรูปแบบต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ หลายท่านหลายคนนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยในเดือนธันวาคมนี้ยังได้รับพลังงานของการเมตตาอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากผู้คนต่างๆด้วยที่คอยผลักดันคุณให้สู่ความสำเร็จแต่ต้องเป็นเดือนหนึ่งที่พี่เก๋บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะว่าต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะพอเต็มที่เลยมีของมีอะไรปล่อยออกมาให้หมดนะคะความสามารถพลังต่างๆยิ่งจะส่งผลความสำเร็จให้กับคุณเป็นด้วยดีใครคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะมองหาจากคืออาจจะเล็งๆเรื่องการมองหางานใหม่มานานแล้วถือว่าช่วงเวลาธันวาคมนี้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเขาเรียกว่าลงมือได้อาจจะหว่านแหเลยนะคะส่งใบสมัครอะไรไปในหลายๆที่หลายๆทางแล้วบางทีการมี connection ต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะหยิบยื่นโอกาสและจังหวะให้คุณด้วยแต่คุณต้องกล้านำเสนอตัวเองออกไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ซึ่งอาจจะสมหวังในอนาคตนะคะในเรื่องของการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานนะเหมือนกับที่บอกธันวาคมเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณไม่ต้องรอถึงมกรานะคะเพราะดาวเริ่มเดินดีเริ่มสร้างเริ่มทำเสียตั้งแต่บัดนี้จะดีที่สุดเลยค่ะทีนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับติดต่อทางไกลต่างประเทศนะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาขยับขยายนะคะ งานโซเชียลออนไลน์ worldwide ต่างๆยังส่งผลที่ดีกับคุณแม้กระทั่งใครที่ทำงานเกี่ยวกับความเชื่อนะคะงานที่เกี่ยวกับ อิงเกี่ยวกับเรื่องราวของบุญกุศลนะคะหรืองานที่เกี่ยวกับการให้ก็ถือว่าจะส่งผลสำเร็จให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะเดือนนี้งานที่คุณทำนะคะจะได้รับการยอมรับนะคะแต่ต้องบอกว่าทุกๆอย่างที่ได้มาไม่ง่ายทีเดียวเดือนนี้อยากจะแนะนำชาวธนูนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณจิตตกหดหู่ไม่มีความสุขนะคะอย่าเอาเข้ามาใกล้นะคะพลังผลักพลังงานเหล่านั้นออกไปนะคะเหมือนกับแล้วก็เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเดือนนี้มันมีโอกาสจังหวะเข้ามาแต่ก็อาจจะดึงดูดบางอย่างพลังงานบางอย่างเข้ามาหาคุณด้วยนะเช่นการที่เราไปพบเจอผู้คนจำนวนมากเราอาจจะเจอคนที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีกับเราดังนั้นให้เลือกเสพหรือเลือก เก็บรับแต่สิ่งดีๆส่วนอะไรไม่ดีนะคะที่ทำให้จิตตกหดหู่ตัดทิ้งไปนะคะไม่ต้องเอาเวลาไปคิดให้น้อยจิตเพราะว่ามันมีไพ่พลังงาน8ดาบขึ้นมาเหมือนว่าเดือนนี้มันอาจจะมีความเครียดเข้ามารุมเร้าคุณหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าบางครั้งการที่เราประสบความสำเร็จการที่เราได้รับการยอมรับมันก็อาจจะมีพลังงานกดดันต่างๆมากดดันคุณอาจจะเรื่องราวของความอิจฉาริษยาการปัดแข้งปัดขานะคะหรือแม้กระทั่งคนมาพยายามมา discredit คุณให้ร้ายคุณหรือคุณอาจจะไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับ คุณให้ใจใครคนนึงไปแต่ทำไมเอ๊ะเขากลับทำอย่างนี้กับคุณมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณเครียดแล้วก็ทุกข์ดังนั้นไพ่แนะนำว่าอะไรที่ไม่มีผลดีกับตัวเองพลังงานลบให้ผลักทิ้งไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรพยายามคิดบวกเดินหน้าแล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำอันนี้จะดีที่สุดเลยค่ะ เดือนนี้นะคะใครอยากได้งานนะคะต้องพยายามออกไปหาผู้คนนะคะ connection ต่างๆที่เรารู้จักด้วยนะถือจะดีที่สุดต้องทำตัวเป็นลูกธนูพุ่งออกไปค่ะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาแต่เดือนนี้บอกนะคะบอกก่อนนะเดือนนี้ชาวธนูก็ค่อนข้างการเงินค่อนข้างเข้ามาดีหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออาจจะมันเหมือนกับว่าหาได้เยอะก็ใช้เยอะนะคะอาจจะเรื่องราวเกี่ยวกับการขยับขยายความก้าวหน้าให้กับตัวเอง plan เรื่องการซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือซื้อของใหญ่ให้เป็นของขวัญเหมือนสิ้นปีให้กับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันหรือภาระต่างๆที่คุณดูแลอยู่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณต้องหมดเงินไปนะคะแต่เดือนนี้สิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินนะคะคือการเมตตาอุปถัมภ์นะเดือนนี้ชาวธนูมีสิทธิ์ได้ลาภผลพิเศษจากคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งใครมีคู่มีแฟนก็อาจจะได้ตรงนี้เช่นเดียวกันหรือใครมี connection ต่างๆในเรื่องราวของการเงินผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่คือต้องบอกว่ายังได้รับการเมตตาอุปถัมภ์ตรงจุดนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะทีนี้ขอกลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะ ในช่องของเก๋เนี่ยมีคลิปความรักเจาะลึกแยกออกไปในทุกๆราศีนะคะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันค่ะแต่อันนี้จะเป็นคลิปรวมภาพรวมความรักนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างลองให้ไพ่ช่วยขยายด้วยค่ะ แต่ด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะคะที่เดินดีนะคะทั้ง ดาวพุธดาวศุกร์นะคะต้องบอกว่าจะส่งผลที่ดีในเรื่องราวของความรักคู่ครองให้กับชาวธนูพอสมควรทีเดียวนะ เอาละค่ะทีนี้ดูสิคะว่ามีไพ่อะไรบ้างมีไพ่ Temperance นะคะมีไพ่3คทามีไพ่4คทาค่ะ9เหรียญแล้วก็ The Empress นะคะ สำหรับคนมีคู่เก๋คิดว่าภาพรวมของความรักค่อนข้างมีความสุข happy เลยทีเดียวนะคะเพราะมีอิทธิพลของทั้ง4คทาและก็ The Empress นะคะคู่ให้การเมตตาอุปถัมภ์เกื้อหนุนไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะหลายหลายท่านอาจจะได้ของขวัญของกำนัลจากคู่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะส่วนท่านไหนรอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของบุตรอยู่มีสิทธิ์สมหวังนะคะในเดือนธันวาคมหมั่นขยันทำการบ้านกันจะยิ่งดีที่สุดทีเดียวค่ะทีนี้อีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับบางคู่ที่คบหาดูใจกันมานานแล้วเกี่ยวว่าช่วงเวลานี้ธันวาคมอาจจะคุยในเรื่องราวของอนาคต plan ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับมั่นหมายแต่งงานหรือการขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิทก็กลายมาเป็นแฟนนะคะจากแฟนก็อาจจะคุยกันในเรื่องราวของอนาคตการสร้างอะไรครอบครัวอะไรร่วมๆกันได้เช่นเดียวกันค่ะหรือใครก่อนหน้านี้นะคะอาจจะมีปัญหาอะไรกับคู่นะลิ้นกับฟันไม่เข้าอกเข้าใจอะไรกันมีไพ่ Temperance ขึ้นอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็พยายามปรับจูนในเรื่องราวของความสุขนะแล้วเดือนนี้นะคะใครรอคอยข่าวของใครบางคนนะใครบางคนที่คุณอาจจะคิดถึงนะคะรอคอยข่าวอยู่คุณเดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะรับข้อมูลหรือข่าวสารหรือข่าวข่าวของเขาเหล่านั้นหรือเธอเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันนะ สำหรับคนโสดนะคะเดือนนี้หรือว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะคือที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในภาวะกล้าๆกลัวๆนะคะหรือลังเลอะไรบางอย่างอยู่ด้วยอิทธิพลของไพ่ Temperance เก๋ว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนปรับจูนสมดุลตัวเองมากพอสมควรในเรื่องราวของหัวใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะเก๋ว่าช่วงเวลาธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณกำลังจะถ่ายเทพลังงานลบๆนะคะเพื่อเลือกหาความสุขให้กับตัวเองค่ะนะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างเหมือนกับมีความสุขนะคะแล้วก็ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเดือนนี้คุณยังไม่เจอใครที่ถูกใจซะทีเดียวคุณก็คิดว่า ไม่เป็นไรลองแบบว่าลองอยู่กับตัวเองให้ความสุขกับตัวเองนะคะ เติมเต็มตัวเองก่อนนะอยู่กับเพื่อนนะก็อยู่กับชีวิตดูแลตัวเองหรืออยากจะเริ่มต้นทำอะไรให้กับตัวเองเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองในทุกๆด้านนะคะเพื่อสักวันหนึ่งอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับเรามาสู่เราแต่ถามว่าเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์พบเจออะไรใหม่ๆได้ไหมไพ่ในลักษณะแบบนี้และการโคจรของดวงดาวแบบนี้คุณมีโอกาสนะคะอาจได้เจอมิตรใหม่เพื่อนใหม่สังคมใหม่โดยผ่านจากทางไกลก็ได้โซเชียลออนไลน์นำพามานะคะมีสิทธิ์นะแล้วก็แม้กระทั่ง คนเก่าๆที่คุณไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะวนกลับมาก็มีสิทธิ์จะกลับมาได้เช่นเดียวกันค่ะแต่บอกก่อนนะคะในช่วงเวลาในเดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นเพราะเป็นภัยพลังงานเริ่มต้นอาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยติดต่อสื่อสารแต่จะพัฒนาไปถึงขั้นไหนนี้อันนี้ต้อง เหมือนต้องใช้เวลาในการศึกษาดูแต่ด้วยพลังงานของดวงดาวที่เดินดีขนาดนี้คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เจอมิตรใหม่เพื่อนใหม่เข้ามานะคะแม้กระทั่งกลุ่มสังคมที่คุณเข้าไปการติดต่อเดินทางต่างๆก็จะนำพาผู้คนเข้ามาสู่คุณด้วยเช่นเดียวกันนะแต่เดือนนี้จริงๆชาวธนูคนโสดค่อนข้างจะไม่ ได้เหมือนกับไม่ได้แคร์ตรงนี้มากนะคะเหมือนกับโอ้โหคือตอนนี้เหมือนกับรู้สึกว่ามีเป้าหมายอื่นให้คุณทำอีกมากมายจะมีหรือไม่มีก็ได้ก็ไม่ได้รีบร้อนเหมือนคุณเชื่อนะคะว่าอยากจะรอให้คนที่เหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิตนำคนที่ใช่มาให้คุณจริงๆนะในลักษณะในเดือนธันวาคมจะเป็นในลักษณะแบบนี้เหมือนกับอาจจะเป็นเรื่องราวของการอธิษฐานขอพรจากเบื้องบนก็ได้นะคะว่าอาจจะอยากจะให้เหมือนกับ ถ้าศีลไม่เสมอกับเราหรือแนวคิดหรือแม้กระทั่ง mindset ไม่ตรงกันก็อย่าเข้ามาเลยคุณก็อาจจะกำลังต้องการคนที่ใช่ที่สำหรับคุณจริงๆอาจจะช่วงเวลาของการมองหาพิจารณานะแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรกับตัวเองค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนธันวาคมนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ